ชั้นไหนครับ
อ๋อ
อ๋อ ชั้นเดียวกันสินะครับ ไหวปะครับ ให้ผมช่วยถือไปส่งไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณมากครับ ไม่เป็นไรจริงๆครับ ห้องผมข้างหน้านี่เองครับ
ห้องผมก็อยู่ตรงนี้เหมือนกันครับ
อ๋อ คีย์การ์ดก็มีอ่ะ จะกดทำไมอ่ะ
I'm getting tired of your bullshit. I'm tired of your voice. I'm getting tired of the way you leave me hanging with no choice.